ตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งแล้ว นอนแล้ว เอา <laughs> ฮิวเดี๋ยวก่อน เอาอันใดซ้ายอันใดขวาอันใดหน้าอันใดหลังอะเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ชีวิต ชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยฝนก็ตกแคมหัว อันไหนล่ะคะ อันนี้หรือ อันนี้หรือ เราก็ทำถูกต้องแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสักครู่นะคะ อีกสักครู่ใหญ่ๆนะคะ <laughs> โอ้ยก็คงจะนอนไม่ได้จริงๆกันแหละ เดี๋ยวก่อน แล้วว่าจะนอน อ่าเออนอนไม่ได้จริงๆ กุศาขึ้นมาข้างบนแล้วข้างล่างหนวกหูไม่ได้ยินอะไรแล้ว สวัสดีลูก <laughs> ลูกแค่แม่จ๋านอนมันไม่ให้นอน เออแม่ได้โอกาสแล้วไง <laughs> ลูกไม่ให้ไปตลาดก็เลยขึ้นซะเลย เนี่ยใครเพื่อนเล็กหรอใครเนี่ยเพื่อนของคุณ อย่างนอสวัสดีพี่จีอ่าอ่าอ่า นอนแบบไหนเออ เออ ค่ะนอนแบบ อืมข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวนะ <laughs> พี่แคสสวัสดีค่ะจากเพื่อนของคุณเพื่อนของคุณนี่ไผ่เนาะ น้องเพนแคสสวัสดีจ้า วันนี้ได้โอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะหาพี่พี่จะทำท่านอนไงมันนอนไม่ได้ <laughs> เออเขาไม่ให้นอนชีวิต ที่ผ่านพบมีรอบก็มีเพิ่มขึ้นข้างบนดีหน่อยเสียงเงียบหน่อยอยู่ข้างล่างไม่ไหวหนวกหู ก็ สำหรับชีวิตทีละวันก็คือสามนาทีก็เป็นน้ำว่าหรูแล้วค่ะสำหรับบางครั้งเมื่อวานวันก่อนยังไม่ถึงเลย สิบเจ็ดนาทีล่วงตุ๊บ มาเอาแค่นั้นแหละ <laughs> วันที่ฝนตกเยอะๆอ่ะ นั่นแหละ เพื่อนของคุณเออโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ไหนเนาะอ๋อแม่ปูอยู่นู่นอยู่บ้านน้องสาวนู่น จริงด้วยจริงด้วยลืมไปแต่ไม่เป็นไรเราจอนให้แม่เขาแม่ปูเขา แต่ของครูพรน่าขอ ขอสำขอขอตัวเข้ามาแล้วล่ะ ได้โอกาสก็สักนิดนึง เพื่อการมองจะเห็นไหมเขาบอกว่าคือการมองเห็นเนาะ เออ แม่สีสวัสดีค่ะจากลูกแคทนะคะ แม่สีสวัสดีจ้า แม่สีเดี๋ยวหนูเอาประแจให้แม่สีเด้อ เดี๋ยวกันนะแม่สี เพิ่มผู้ดูแลเนาะแล้วก็อ่าอ่าอ่า แล้วก็ พี่ถาสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ พี่ถา พี่ถา <laughs> ดูแลค่ะ อ่ามัน ใครอะเพื่อนของคุณป้าถาสวัสดีค่ะ หนูชบาใช่ไหมเนี่ย หนูอย่า ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลูกแคทเหรอทำไมป้าถาสวัสดีค่ะถ้าว่าป้าถานี่ น้องหนูนะเนี่ย <laughs> คุณพี่สวัสดี สวัสดีค่ะเออเออเออ คุณคิดแคทสวัสดีค่ะคุณอะไรอะชื่ออะ กาลินาแม่แม่อ่านไม่ออกอะภาษาปากีส เงยจำได้แล้วน้องหนูไม่ต้องพูดหรอก <laughs> แค่นี้ก็ดูรู้แล้ว <laughs> พี่จะเอานอนไงพยายามนอนให้เต็มที่แล้วมันไม่นอนเสียงแม่จีสิบหลอดว้ายเหรอ แม่อยู่บนบ้านคนเดียวเต็มที่สิ <laughs> น้องอยู่ตลาดนู่นเออแต่กับพ่อเขาอยู่ตลาด เขาไล่กลับบ้านไงฝนตกเนาะขายของก็ไม่โอเคเท่าไหร่ก็เลยได้เวลาแล้วโอกาสก็เลย โอ้นกก็บินเชียวเนี่ย อืมอืม สบายเขาเลยอ่ะนกอ่ะ มีอะไรที่แบบว่าให้เขา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆสิคะ ได้ไอ้ไอ้นี่ใหม่ด้วยอืมเย้วันนี้เจอน้องจีหมูปิ้งจ้าพี่ พี่พี่น้องอ่า ไม่นี่เลยหมูปิ้งวันนี้ขายไม่โอเคเลยฝนตกหำหัว แม่ลูกก็จัดการให้แม่กลับบ้านเลย ก็เลยกลับมาบ้านก็เลยเออมีโอกาสขึ้นสักนิดหนึ่งเนาะ เผื่อเราไม่มีคลิปแต่เมื่อวานไปไปทำมาแล้วคลิปมานะไปน้ำที่เก่าแหละเออ แต่ว่ายังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเนาะ มันเหมือนกับ มือไม้เราเหมือนกับมันสั่นไงไม่รู้เวลาเรายืนถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ย เพิ่งเพื่อนอะไรนะเพื่อนของคุณเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนของคุณใส่ประแจให้เพื่อนของคุณก่อนลุงโนสวัสดีค่ะ จากเพื่อนของคุณนะคะ อ่าโอเค ดีนะมันอยู่ข้างบน ถ้าอยู่ข้างล่างนะหนวกหูมากเลย อันนั้นน่ะอันนั้นนะลุงนงเดี๋ยวจีจะซื้อมาอีกสักสองสามอันก่อนมีอยู่นี่สองแล้ว มันช่วยค่าไฟเราได้เยอะนะไอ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 อะไรน่ะตรงนั้นน่ะตรงตรงนั้นน่ะลุงนงอะไรน่ะตรงนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ อะไรนะเขาเรียก ลุงนงช่วยบอกสิคิดไม่ออก ชีวิตที่ผ่านพบมีลบก็มีเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดไม่ออก โซลาร์เซลล์ คิดตั้งนานสองนานโซลาร์เซลล์เดี๋ยวหนูจะซื้ออีกสักโอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวซื้ออีกสักสามชุดก่อน มันช่วยค่าไฟได้ <laughs> น้องจีจี้เพื่อนของใครของคุณช่องใครยังไม่รู้เลย น้องชบาเนาะคิดว่าน้องชบานะ วิวตรงนี้สวยเพราะเขาเรียกพี่ถาว่าป้าถาอืมเดี๋ยวน้องก็น้อยใจหรอกน้องหนูอ่ะน้องหนูชบาเออเขายังเรียก น้องแคทเลยอ่ะเอ้า จะจะให้พูดว่าไงอ่ะ เออก็ใช่อะสิเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขอบคุณนะคะน้องเพนแข <laughs> ลุงนงจำลูกจำหลานไม่ได้เลยเดี๋ยวน้องจำนุ่งไม่ได้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวน่ะเดี๋ยวขี้งอนเนี่ยน้อยใจอีกเดี๋ยวเหอะ อ๋อหยอกน้องชบาเฉยๆไอ้เยอะหยอกน้องชบาเฉยๆพะเนอะเขาก็พาเที่ยวตลาดน้องลุงนงอ่ะ เมื่อคืนครูพรนะ อ่า สี่ทุ่มเกือบจะสี่ทุ่มแล้วมั้งพาทำอะไรไม่รู้กินให้กินอยู่บนเตียงเลย <laughs> แม่ก็หลับแทให้กินอยู่บนเตียงแหละแม่ก็หลับบนหัวเตียงอะ หลับแล้วก็ปิดไปตอนไหนก็ไม่รู้เขาปล่อยคลิปดึกไง ไอ้ละคนเขากลัวลืมเนาะ บางครั้งถ้าลืมก็เสียดายมากลุง ป้าไปก่อนนี่ไงน้องเพนแขไม่ไปไหนหรอก เนี่ยน้องเพนแขอยู่นี่แหละน้องเพนแขถ้ามาแล้วจะไม่ไปไหนแล้วเขาจะอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะรีบทำงานเขาก็จะวางไว้อย่างนั้นแหละรู้เขา เขาเขาจะทำงานหรือไม่เขาจะรีบทำกับข้าวอะไรประมาณเนี้ยเขาจะรีบ แบบ เขาต้องทำงานเนาะต้องเข้าใจเขาเออ เขาก็จะจอดไว้งั้นแหละก็ โอเค ก็ไม่ได้ว่ากันหรอกเพราะว่าแต่ละคนก็มีงานมีการต้องทำเนาะลูกแคทก็ไปเตรียม ร้านเตรียมอะไรได้เลยลูก มันก็มาตั้งเก้านาทีแล้วเนี่ยโอ้ยี่สิบนาทีของแม่ก็มีความหมายมากคนดูตั้งคนหนึ่ง <laughs> วางตั้งก็แล้ววางนอนก็แล้วเนาะอืม <laughs> โชคดีแล้วน้องจีให้ประแจไม่งั้นเข้าไปดูไม่ได้หรอกเพื่อนของคุณคือใครอ๋อ อืมหนูรู้เลยที่ที่นี่หนูรู้เลยที่เขาเรียกปะถาน่ะเออมีใครเขาเรียกปะถานอกจากน้องหนูอ่ะน้องหนูก็ชอบเรียกปะถาปะถา ปะถา <laughs> เออฟังนิทานขำขำนิทานอ่า นิทานลูกสะใภ้อ่ะเนาะก็เลยเม้นไปบอกว่าธรรมดา เออคนมีลูกชายก็ต้องห่วงลูกชายเป็นธรรมดาใช่ไหมเหมือนน้องน้องหนูแหละแม่จีต้องให้พี่สังเวียนไปตบ <laughs> ใช่แต่สังเวียน ไอ้น้องหมอสังเวียนไปตบบ้องหูให้หน่อยดิเอไอไม่รู้จักจือจักจำหรอกเออว่าแม่ก็มีทั้งคนลืมแม่จนได้ดูสิ เอ ไอ นี่ก็ได้ น่ะไปด่า เอ ไอ อีก <laughs> เอ ไอ นี่เนาะ มันขึ้นมาตั้ง ขึ้นมาตั้งสองวันแล้ววันนั้นไม่ถึงวันนั้นฝนตกก็ไม่ถึงสามนาทีหรอกวันนั้นอะ แค่สิบเจ็ดนาทีอีกฟ้าร้องปิดเลย มีลูกคิมก็ลูกใครอะลูกแคทลูกคิมกับใครอะที่มาวันนั้นเนี่ย นั่นแหละ ก็ไม่กล้าอยู่นานเนาะอันนี้ฝนอันนี้ฟ้าร้องมันหยุดเลยอะ มันตกธรรมดาธรรมดาแต่อยู่ข้างล่างมันหนวกหูเฉยมันต้องเสียงแข่งกันไงคือเป็นคนหูไม่ค่อยดีแล้วพูดจะเสียงดังเนาะ บุญหลงสวัสดีมามาแล้วมาแล้วขอบคุณนะคะคุณบุญหลงคุณบุญหลงอันเป็นที่น่ารักวันนี้ซื้อเสื้อให้เขาใส่ด้วยนะเสื้อแบบเสื้อธงชาติก็ได้ลุงนง เสื้อธงชาติอะใส่ให้บุญหลง <laughs> เออเขารักชาติไงเออ สวัสดีครับคุณเป็นเพื่อนของคุณจากคุณบุญหลงเนาะ จริงๆนะลุงนง ที่ตลาดลุงนงอะคนเยอะมาก มันตรงข้ามกับตลาดบ้านหนู บ้านหนูอะตอนเช้านี่ขายแต่มีแต่หนูกับน้องสาวคนข้างหน้านั้นแล้วก็คนขายผัก แค่เนี้ยส่วนมากจะมีตอนเย็นตอนเย็นก็แม่ค้าเยอะมาก ไม่ใช่เยอะธรรมดานะแล้วคนก็เยอะก็จริงอยู่แต่แม่ค้าก็เยอะมากอืม เป็นธรรมดาเนาะ คนใครใครใครเขาก็อยากทำมาหากินใครเขาก็อยากมีเงินเนาะ มุนหลงสวัสดีค่ะจากเพื่อนของคุณนะคะไม่ได้ไม่ได้เอาธงไปเล่นไม่ได้อ๋อเหรอ ธงต้องอยู่ที่สูงอ๋อเหรอคะอ๋อ เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ลืมไปเนาะอุ้ยตายแล้ว จี ชาแนล นี่ <laughs> ต้องโดนพี่ต้องโดนไอ้ ป่านงสั่งสอนแล้วนี่ <laughs> เออลืมไปลืมคิดไป แต่เขาก็ช่วยชาตินะ เขาสามารถเห็นไหมเขามีความสามารถโอ้ยนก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  เขามีความสามารถไปช่วยทหารเนาะที่ตรงอยู่ตรงไหนตรงไหนไปหาได้เจอหมด ขอให้ทุกคนเก็บเหรียญได้เยอะๆหืมเด้อช่วยกันอย่างน้อลุงนง ช่วยกันลูกหลานบุญหลงทำยังไงก็ไม่ได้ <laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะก็ ก็ลุงไม่เขาเอาไปใส่ที่เดียวกันละมั้งลุง เขาเอาไปเอาวางที่เดียวกันกับกับ กับนงดอนเมืองหรือเปล่า เอออย่าไป ซีเรียสมันเถอะเรื่องเหรียญนั่นน่ะได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้ว <laughs> น่าลุงน้อง เพราะว่า เพราะว่าเหรียญน่ะ มันต้องไปเข้าไปอยู่กับ กับเอ่อนงดอนเมืองนั่นแหละหนูว่า ใช่ไหมเพราะมันมันคนละช่องก็จริงอยู่แต่ว่าอันนั้นคนเดียวกันน่ะสนสีสวัสดี จากคุณจากบุญหลงนะคะ อะไรเนี่ยอ๋อนก นกเยอะมาก เพราะหมู่บ้านนี้เขาจะยายโสมจ๋าสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างหนอยายโสม ไม่เห็นขึ้นไลฟ์เลยหรือว่ายังไง หนูก็เข้าไปดูอยู่นะอันเก่าแหละ แล้วก็นี่ยายโสมรู้ไหมว่าจีกดกดเม้นไม่ได้นะ อ่าเอ่อ คลิปช็อตของยายโสมอะนะ เอฟ ซี นะถ้าเป็น จี Channel น่าจะได้อยู่ เอฟ ซี อะไม่ได้ หนูไปดูหลายรอบแล้วล่ะ ที่เขาทำอะไรกันตรงนั้นที่ไปใส่ชุดขาวหมดอ่ะที่เขามีเพลงมีอะไรอ่ะหล่ะปรากฏหลายรอบแล้วแต่ถ้าเป็น G นี่ จี Channel นี้น่าจะได้อยู่คิดว่านะ สบายดีไอ้โฉมวายไม่ไม่ขึ้นเลยนะตั้งแต่วันนั้นมา ไม่มี ไม่มีเหรอ ดึงออกมาแล้วให้เป็นของบุญหลงโดยตรงอ๋อเหรอ อืม ไม่เป็นไรบุญหลงทำเล่นๆไปสนุกสนานเออเออเออน่าจะใช่นะ เอ๊ะไม่มีเหรออู้อากาศเย็นมากเลยลมโชยมาลมโชยมา ตะโพกเพลง ลมแรงแรงพัดให้ผมกระจุยกระจายลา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 โอ้แต่รถ ผ่านนั้นเขาก็ไม่สนใจเราเห็นไหม อยู่ฝั่งขนู้นเห็นไหมเนี่ยเออไม่เห็นหรอก ถ้าอยู่ในจอเนี่ยจะไม่เห็น จะไม่เห็นรถ ช่วงหน้าช่วงตอนที่ ลงคลิปได้เหรียญดีมากค่ะเหรออย่างที่ยายโสมว่าใช่ไหมเก้านาทีเจ็ดนาทีสิบสองนาทีใช่ไหม เออถ้าจะอย่างนั้นแหละวันนี้หนูเผลอไปสิบสองนาทีเฉยเลย คลิปช็อตอ่ะนะเออหนูก็จะเอาอย่างที่ยายโฉมว่าแหละมือนี่มันบ้า มัน มันไม่ยอมหยุดอะเนาะ โฉมโฉมที่น้องอยู่นี่ <laughs> นึกถึงยายโฉมก็นึกถึงลุงนง แม่แหววสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่แหวว แถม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  อีกสี่นาทีไม่ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวก็ได้สามนาทีแล้ว ก็ ยังยังไม่ขอบคุณยังไม่ขอบคุณเลยสิบหกนาที อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอู้ละละโอละละโอละละ โอละละโอละละโอละละอยู่นิ่งๆกะ อืม ใช่ค่ะยายโฉมลงคลิปได้เหรียญเยอะกว่าไลฟ์สดค่ะก็เออใช่แต่ว่า นานๆพี่ก็จะขึ้นสักสาวนาทีอะน้องชบาเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมันไม่ วิวอะไรมันก็ไม่มีอะไรหรอกไง บางวันถ้าเกิดเราไม่มีคลิปเราก็ขึ้นไลฟ์สักน้อยนึงให้มันเป็นคลิป อะไรประมาณนี้อ่ะเนาะ คลิป คลิปที่ว่านี่คลิปคลิปช็อตใช่ไหมน้องชบา ลงลงลงคลิปได้ทีละสิบ โอ้เหรออู้ยพี่ เหรอยายโฉม อืม อันคลิปช็อตของยายเหรอ เออเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวทำเหมือนยายเลยกะแต่ว่าเดือนนี้ก็ได้กับเขาอยู่หรอกแต่ว่ายังไม่เห็นเข้าบัญชีเลย เห็นว่าจะเข้ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกเนาะเออก็พอได้ค่าเสื้อเกาะให้ลูกชายอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวก็ เออซอกซอกซอกอ๋ออะไรอะไรอะไรเนี่ยซอกซอกซอก ลุงป้าสวัสดีค่ะจากแม่แหววนะคะใครได้เหรียญเยอะขนาดนั้นผมมาสี่เดือนแล้วเพิ่งได้สามสิบห้าเหรียญไม่ใช่ลุงเขาว่าสี่สิบห้าสิบเซนดูดีๆก่อนไม่ใช่เหรียญ โอ้ ยายโฉม <laughs> ยายโฉมก็ก็พิมพ์อยู่อยู่นั่นน่ะเขาไม่ได้พูดถึง คลิปละไง เกือบจะเหรียญอะไรประมาณนี้ไง ลุงนงก็ดูดีๆสิมันไม่ใช่นะเซนน่ะเซนเซนน่ะเออ เออลงคลิปได้สี่สิบห้าสิบเซนน่ะเออสี่สิบห้าเซนก็ได้ครึ่งเหรียญแล้วไง เออโชคโชคดีมากเลยครับมอไซค์ผู้โดยสารเหรียญ ซ่อมพัดลม เอฟ ซี ก็ให้เหรียญ หนูขายนมเปรี้ยวขายนมสดหนูก็ได้เหรียญเหมือนกันแล้วลุงน้อง ส่วนมากนะหนูขายขวดละสิบห้าใช่ไหมเออลูกชายหนูก็เถียงเถียงว่าขวดละแม่ ใช่ขวดละสิบบาทหรือเปล่าโอ้ยจ๊อบจะมาขายให้แม่สิบบาทได้ไงแม่ซื้อมาสิบ สิบสามจะมาขายให้แม่สิบบาทได้ไงโอ้โห นมสดนะจ๊ะเออ เขาก็เดี๋ยวผมเห็นนะผมเห็นนะว่า ขวดละสิบบาทอันนั้นมันนมเปรี้ยวเออลูกนี่ก็เถียงแม่ดีดี ของยายได้รับเงินเดือนแล้วค่ะวันนี้ไปกดมาใช้ของหนูไม่เห็นข้าวเลยอ่ะยาย แต่เขาก็จะบอกอยู่นะว่ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกอ่ะแต่มันคงจะเป็นวันสุดท้ายอ่ะหนูอะไรอะไรก็วันสุดท้ายหมดแหละ <laughs> จริงๆเดี๋ยวต้องทั้งทั้งถามพี่เลื่อน พี่เลื่อนข้าวยังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูต้องไลน์ถามหาพี่แล้วเนี่ย ยายน้องไอรินสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่ยายชมสวัสดีจ้าจากคุณยายน้องไอรินนะคะ บอบอบอนั่นนะสิก็หนูก็ยังไม่ข้าวเลยยายโฉมนี่เก่งจังเลยข้าวแล้วอ่ะ <laughs> แปลกนะคุณยายน้องสวัสดีค่ะคุณแม่จากลูกขี้แคทนะคะพี่จีเอาจำนวนเซนไปเปรียบเงินเหรียญไทยเออใช่ใช่พี่ก็ไปเปรียบดูแล้วล่ะ เอออ่ะแล้วก็หนูหนูพี่ขำลุงนงว่าได้สี่สิบสามสิบเหรียญ <laughs> เขาไม่ดูมันเป็นเซนเออยายสมเขาก็เขียนเป็นเซนอยู่แล้วลุงนงก็บอกว่าเป็นเหรียญเซยอืม ก็ตลกเออ เนาะเราอายุเยอะแล้วอะเนาะเราก็ประมาณนี้แหละเอาม่วนหัวหัวม่วนไปประมาณนี้แหละ ก็ขอให้ทุกคนก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณยายโฉมขอบคุณลุงนงขอบคุณอ่าอืมพี่ลื่นนะคะลูกแคทพี่ยายน้อง ขอลุงป้าน้องเพนแขเนาะพี่ถาปณี โอ้ที่มือนี่ก็มีไม่อ่านเนาะ จักไม่ปูลงอย่างเนาะ อยู่บ้านน้องสาวนู่นเอาคนละหนึ่ง ใช้คนละไฟล์คนละอะไรหมดเลย คิดค่ะ สวัสดีค่ะยายนง อืมอะไรยายยายยาย ยายขอบคุณไปเปิดร้านเลยไปเลยลูกไปเลยแม่กำลังจะลงพอดีเลยไปเลยไปเปิดร้านเลยเพราะว่า นี่ก็เริ่มไอ้นี่ละเดี๋ยวก็จะมีคนอันนั้นเยอะแยะแล้วเนี่ยนี่ก็จะประมาณกี่โมงเนี่ยเจ็ดโมงกว่าๆแล้วโอ้ลูกไปเปิดร้านเลย ไปเตรียมตัวขายของได้เลยนะ จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจยาข้าวหอมขอบคุณเลยลูกเคยดีแขกปานแม่กำลังหิวกาแฟพอดีเลยขอบคุณหลายๆเด้อลูกเคยดีแขกขอบคุณหลายๆจ้า แม่ยายน้องไม่ไปฟังนิทานบ้านหนูเลยหนูเลยมาสองวันเออพี่ขำขำนิทานลูกสะใภ้น่ะมีความรู้สึกว่าพี่จะเม้นทีหลังเขาแหละแต่ว่าแต่ว่ากินใจพี่เหมือนกันแหละแต่มันก็โอเคอะเนาะ ถ้าสมมติว่าอายุเยอะแล้วอาจจะเป็นแบบนั้นหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งคิดดูเนาะเออสยาวเชียว <laughs> ขนาดขอบคุณแล้วนะเนี่ยขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่มีให้ <laughs> ที่มีให้กับแม่ชีนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนานะคะคิดเงินให้ได้เงินเนาะคิดทองให้ได้ทอง ขอบคุณค่ะบายบายค่ะเจอกัน ไลฟ์หน้านะคะถ้ามีโอกาสนะคะบายบาย อันไหนล่ะ